กล่าวสวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับคนชนบทอีกแล้วครับผมพี่น้องครับผมสู่ขู่สู่คนนะครับผม มื้อนี้คนชนบทสิ มาบอก เรื่องเล่า สำคัญกับ ชีวิตในการเป็นช่างตัดผมนะครับผม มีอุปกรณ์ทั้งหมด 4 อย่างนะครับผมที่ขาดบ่ได้นะครับผม เอากะมีหยังกะมารับชมรับฟังกันเลยนะครับผมพี่น้องครับ1นะครับผมแบตเตอเลี่ยนนะครับพี่น้องครับผมสำคัญที่สุดนะครับผมขาดไม่ได้นะครับถ้าอยากเป็นช่างตัดผมนะครับผมแบตเตอเลี่ยนนะครับผมพี่น้องครับ โอเคครับอย่างที่2นะครับผมพี่น้องครับอย่างที่2นี้ก็คือหวีนะครับผม หวีจะมี ทั้งหมด3หวีนะครับผม หวีซอย หวีตัดแล้วก็หวีเล็มนะครับผมมีทั้งหมด3หวีนะครับผมพี่น้องครับผม ไปผ่านกันไป แล้วก็อย่างที่3นะครับผม อย่างที่3นี่ก็เป็นกรรไกรนะครับผมกรรไกรซอยผมและกรรไกรสับผมนะครับผมกรรไกรก็จะมีอยู่2อย่างนะครับผมที่สำคัญที่ขาดบ่ได้นะครับผมพี่น้องครับผมกรรไกรซอยกรรไกรสับนะครับผม แล้วก็ อย่างต่อไปนะครับผมพี่น้องครับผม อย่างที่4นะครับผมก็จะเป็น บล็อกนะครับผมบล็อกนี่จำเป็นที่ต้องใส่นะครับผมเป็น เครื่องช่วยทุ่นแรงนะครับผมกับมีทั้งหมด บล็อกแล้วแต่เขาสิเลือกใส่นะครับผมว่าจะใส่บล็อกใดเนี่ยนะครับผมเริ่มตั้งแต่ 0.5 1 1.5 ไปนะครับผมบล็อกนี่สำคัญนะครับผมบล็อกนี่กัน1 2 3 4นะครับผมพี่น้องครับผมขาดบ่ได้นะครับผมแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีดโกนนะครับผมมีดโกนด้ามมีดโกนเท่านี่แหละครับผมพี่น้องครับผม กับอุปกรณ์พวกนี้ล้วนแล้วแต่ขาดบ่ได้นะครับผมพี่น้องครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็มีนะครับผม1นะครับผม1แบตเตอเลี่ยนนะครับผม2หวีนะครับผม หวีก็จะมีอยู่ทั้งหมด3อัน3ประเภทนะครับผมสำหรับตัวผมใส่อยู่นะครับผมหวีก็จะเป็น หวีซอยหวีตัดแล้วก็หวีเล็มนะครับผมแล้วก็ อย่างที่3นะครับผมก็จะเป็นกรรไกรนะครับผมกรรไกรก็จะมีกรรไกรซอยผมและกรรไกรสับผมนะครับผมซึ่งสำคัญมากนะครับผมการเป็นช่างตัดผมนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม และอันที่4นะครับผมก็คือ บล็อกนะครับผมตัวบล็อกเริ่มต้นที่ 0.5 นะครับผมพี่น้องครับผมไป 1 2 3 4 5 6 ก็แล้วแต่เราจะใช้พิจารณานะครับผม แล้วก็แถมอีกอันนึงนะครับผม ด้ามมีดโกนนะครับผมขาดบ่ได้นะครับผมพี่น้องครับผมด้ามมีดโกน ใช้สำหรับกันแต่งเอียงต่างๆนะครับผม ซึ่งก็ พี่น้องท่านใดอยากสอบถามหรือว่าอยากเรียนรู้อยากเอียงเพิ่มเติมก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมพี่น้องครับก็คนชนบทก็สิไปไล่ตอบให้นะครับผมซึ่งมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง อุปกรณ์สำคัญในการเป็นช่างตัดผมนะครับผมพี่น้องครับก็มีทั้งหมด4อย่างนะครับผม4อย่าง ถึง5อย่างนะครับผมจำเป็นนะครับผมพี่น้องครับผมก็ ฝากพี่น้อง ถึกใจติดตามรับชมกันได้ครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมไว้พบไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ